Of attention, they all want some. I'm like fire, hot as the sun. The dance floor is burning, call 911. Oh. จบงานแล้วไปเจอผมที่โซน V I P หนึ่งนนะครับมีเรื่องงานจะคุยด้วยอ,อ๋อค่ะ กเหมือนกันนะเนี่ยนี่ไปนี่นี่ยังอยู่อีกเหรอคะครับ นไหนคุณสองคนก็อยู่ที่นี่พร้อมกันแล้วผมเลยอยากคุยด้วยทั้งคู่นะครับขอโทษที่ให้รอนะครับคุณนีนี่อ่ะไปไหนแล้วสงสัยนีนี่นี่เล่นตัวกับคุณครูหรืออีกแล้วล่ะค่ะอเอาอีกแล้วนะคะไม่น่ารักเลยเนาะ